ขอต้อนรับเข้าสู่ RabbitRose Channel ก่อนฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ บทที่สาม เจ้าบ้านที่น่าสะพรึงกลัว ทั้งหมดเดินตามเส้นทางที่ผู้ชำนาญการเดินป่านำไปเรื่อยๆ ร่วมสองชั่วโมงกว่าโดยไม่มีการหยุดพัก ถึงแม้ว่าจะมีลูกหาบอย่างห้อยกับโหนมาคอยช่วยแบกของให้ กระนั้นม่านไหมกับเพชรรีที่ไม่เคยชินกับการเดินป่าในระยะไกลก็แทบจะเดินขึ้นเขาต่อไปไม่ไหว เราใกล้จะถึงแล้ว อีกอึดใจเดียวอดทนหน่อยนะทุกคน เสียงของเจษฎาบอกกับชาวคณะทุกคนที่เดินเท้าฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน
ให้มันจริงเถอะครับ เพราะถ้าต้องไปไกลมากกว่านี้อีก ผมกับแฟนก็คงเดินไม่ไหวแล้วแน่ๆ
พรชัยเอ่ยขึ้นด้วยความเหนื่อยล้า แม้ว่าเขาจะเคยเดินทางไปในที่ที่ทุรกันดารแบบนี้มาบ้างแล้วก็ตาม แต่ครั้งนี้หนทางที่เจษฎาพาเข้ามามันลำบากกว่าเป็นไหนๆ
เป็นไงล่ะ ไหนคุณบอกว่าอยากจะมาผจญภัย นอนกลางดินกินกลางทรายดีนัก เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบ่นให้ฉันได้ยินเลยนะ
เพชรรีผู้เป็นภรรยายอกย้อน ขณะค่อยๆเดินลากเท้าขึ้นเนินสูงไปอย่างช้าๆด้วยความอ่อนล้า ทั้งคู่ยังคงถกเถียงกันไปตามประสา โดยไม่ได้เกรงใจคนพามาแต่อย่างใด เจษฎาได้แต่อมยิ้มพร้อมกับส่ายศีรษะอย่างนึกขำ แต่ก่อนที่คณะเดินทางจะหมดแรงจนเดินต่อไปไม่ไหว เจษฎาพูดให้กำลังใจทุกคน พลางยกมือขึ้นชี้ไปยังจุดมุ่งหมายที่ตั้งใจจะพาทุกคนเดินขึ้นไปถึงที่นั่นพอเห็นดังนั้นชาวคณะก็พยายามเร่งฝีเท้าเพื่อให้ถึงที่หมายโดยเร็ว เอาล่ะทุกคนอีกอึดใจเดียวเท่านั้น ไม่นานนักพรานดำก็พาคณะทัวร์ทั้งหมดมาถึงทุ่งหญ้าสีเขียวชอุ่มด้านบนณจุดสูงสุดของภูเขา ซึ่งไม่ไกลจากจุดที่พวกเขายืนอยู่นั้น มีหน้าผาสูงชันจนแทบสัมผัสเมฆได้ อีกทั้งยังสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามของหุบเขาแถบนี้ได้โดยรอบ แม้จะอ่อนล้าจากการเดินทางมานานร่วมห้าชั่วโมง แต่พอเห็นทิวทัศน์เบื้องหน้าเท่านั้น ความเหนื่อยที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าแทบจะหายเป็นปลิดทิ้ง
ถึงจะเหนื่อย แต่ที่นี่สวยจริงๆ มิน่าละเจถึงได้คะยั้นคะยอให้พวกฉันมาที่นี่ให้ได้ ขอบใจมากนะ
ม่านไหมสูดหายใจเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด ดวงตาเป็นประกายยามทอดมองทัศนียภาพบนภูเขาสูง ที่สามารถมองทิวทัศน์โดยรอบได้ไกลจนสุดลูกหูลูกตา ก็บอกแล้วไงว่าเป็นของขวัญแต่งงานให้พวกนาย เพราะฉันคงไม่มีเงินทองอะไรไปซื้อของขวัญแต่งงานราคาแพงๆให้กับลูกชายของมหาเศรษฐีแน่ๆ เลิกพูดแบบนั้นสักทีเถอะน่านายก็รู้ว่าคนที่รวยก็คือพ่อกับแม่ไม่ใช่ตัวฉันสิหน่อยคเชนรีบเอ่ยปฏิเสธเพราะแม้เขาจะเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคืออิสรภาพในการดำเนินชีวิตตามแบบที่เขาต้องการ โดยไม่มีบิดามารดามาคอยบงการชีวิตต่างหาก
จุดนี้วิวสวยมากเลย
พรชัยอุทานออกมาพร้อมกับยกกล้องในมือถ่ายภาพด้วยความตื่นเต้น ผมดีใจที่คุณชอบนะ แล้วคุณเพชรล่ะครับ ชอบที่นี่หรือเปล่า
แบบนี้ค่อยคุ้มเหนื่อยที่ต้องแบกของเดินทางมา แบกอะไรกัน ผมจ้างลูกหาบขนของแทนคุณแล้วนี่เพชร
พรชัยลดกล้องในมือลงและส่งเสียงหัวเราะออกมาเบาๆ
อ้าว ก็ก่อนจะเข้าหมู่บ้าน ฉันก็แบกเองนี่คะคุณ แล้วมันก็ทำให้ฉันเหนื่อยมาจนถึงตอนนี้เลยด้วย
เชิญทุกคนถ่ายรูปชมวิวกันตามสบายนะครับ ถ้าเดินไปทางด้านโน้นอีกหน่อยจะมีน้ำตกกับลำธารอยู่ น้ำค่อนข้างเย็นเลย ใครอยากเอาเท้าไปแช่น้ำก็ไม่ว่ากัน แต่ให้ระวังตัวทากด้วย เรามีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเดินทางต่อไป เจษฎาบอกให้ทุกคนรับทราบคเชนจูงมือม่านไหมไปหาจุดถ่ายภาพที่ระลึกสวยๆ เพื่อให้ได้ภาพไว้เป็นความทรงจำ หญิงสาวเดินเข้าใกล้หน้าผาแล้วเอี้ยวตัวด้วยท่าทางหน้าหวาดเสียวเพื่อมองดูความลึกของเบื้องล่าง ระวังตัวด้วยนะคุณ ถ้าหล่นลงไปนี่ ผมคงวิ่งไปรับไม่ทันหรอกนะคเชนพูดไปพลางกดชัตเตอร์ถ่ายภาพหญิงสาวในอิริยาบถต่างๆด้วย
ถ้าฉันหล่นไปจริงๆ คุณจะทำอย่างไรคะ
ผมก็จะกระโดดตามลงไป
แบบนั้นคุณก็ตายนะสิ
ใช่ เพราะถ้าคุณหล่นลงไป คุณก็ต้องตายแน่นอน และผมก็อยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคุณ หญิงสาวได้ยินดังนั้นก็คลี่ยิ้มและเดินถอยออกมาให้ห่างจากจุดอันตราย กลับไปหาสามีหนุ่มที่ยังคงเล็งกล้องถ่ายภาพต่อไปเรื่อยๆ
เรากลับไปรวมกลุ่มกับพวกนั้นดีกว่าค่ะ
ทำไมล่ะ ผมยังอยากถ่ายภาพคุณอยู่เลย
ฉันอยากได้ภาพคู่ของเราสองคน ไปให้เจษฎาเขาถ่ายให้เราดีกว่านะคะ
อืม ดีเหมือนกันคเชนกับม่านไหมเดินกลับมาร่วมกลุ่มกับคณะเดินทางคนอื่นๆที่กำลังทำกิจกรรมต่างๆของตนเองอยู่ไม่ไกลออกไป เฮ้ย เอเจดถ่ายรูปคู่ให้พวกเราหน่อยสิ ได้สิ ไม่มีปัญหา เจษฎาหันมายิ้มพร้อมกับยื่นมือไปรับกล้องที่คเชนส่งมาให้ เอาแบบเห็นวิวข้างหลังด้วยนะเจดถ่ายสวยๆนะ นางแบบสวยอย่างนี้ ถ่ายมั่วๆก็ออกมาสวยอยู่ดี <laughs> หลังคำตอบของเจษฎาทั้งสามคนก็หัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน ทุกๆคนดูมีความสุขกับกิจกรรมท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามที่นี่
เราไปที่น้ำตกกันดีกว่านะคุณ ฉันไม่อยากยืนตากแดดแถวนี้ เดี๋ยวผิวจะเสียหมด
เพชรรีดึงพรชัยที่กำลังดื่มด่ำกับการถ่ายภาพวิวสวยๆอยู่ให้ไปที่น้ำตกด้วยกัน
อะไรก็เล่าคุณ ผมอยากถ่ายรูปตรงนี้นี่นะ ชวนคุณม่านไหมให้เข้าไปเป็นเพื่อนสิ
ฉันไปกับคุณเพชรรีก็ได้ค่ะ ม่านไหมเอ่ยขึ้น
ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากให้คุณไปกับฉันนี่นา
เพชรรีไม่สนใจม่านไหม อย่างไรเสียพรชัยก็ไม่อาจขัดใจภรรยาสุดที่รักได้ เขาเก็บกล้องเข้าไปในกระเป๋า และรีบเดินไปทางน้ำตกโดยมีเพชรรีเดินเกาะแขนไปอย่างแนบชิด ทั้งคู่เดินเข้าพื้นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ไปตามทางที่เจษฎาบอกจนมาถึงน้ำตกและลำธารสายหนึ่ง เพชรรีไม่รอช้า รีบถอดรองเท้าของเธอ และเดินลงไปในน้ำที่สูงประมาณครึ่งแข้ง
ลงมาสิคะคุณ น้ำเย็นสบายดีออก ผมรออยู่บนนี้ดีกว่า
พรชัยเดินไปนั่งรออยู่บนโขดหินริมน้ำ หญิงสาวทำหน้าเหม็นเบื่อแล้วหันกลับไปวักน้ำเล่นต่อ ปล่อยให้สามีของเธอจำใจนั่งรออย่างเสียไม่ได้ แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นเพชรรีก็กรีดร้องโวยวายขึ้นมา
กรี๊ด เกิดอะไรขึ้นหรือคุณ
พรชัยรีบโดดลงไปหาเธอในน้ำด้วยความตกใจ
ฉันเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้
เพชรรีรีบโผเข้ากอดสามีของเธอ
ตรงไหนล่ะคุณ ผมมองไม่เห็นมันเลย
ชายหนุ่มกวาดสายตาไปมา มองหาเจ้าตัวต้นเหตุแต่ก็ไม่พบอะไรสักอย่าง หญิงสาวคลี่ยิ้มออกมาพร้อมกับจูบเข้าที่แก้มของเขา และกอดรัดด้วยท่าทีเสน่หา
ความจริงคุณก็น่ารักเหมือนกันนะ นึกว่าคุณจะไม่ห่วงฉันซะแล้ว
เพชรรีพูดพลางโน้มศีรษะของพรชัยลงมา หมายจะจุมพิษอีกครั้ง แต่เขาใช้มือยันตัวของเธอออกไปเสียก่อน
อะไรกัน นี่คุณล้อผมเล่นหรือนี่ แล้วจะเป็นไรเป็นล่ะ ฉันเห็นคุณเอาใจใส่ฉัน อุตส่าห์จ้างคนมาแบกของให้เพราะกลัวฉันจะเหนื่อย แถมยังพามาชมวิวบนที่โรแมนติกแบบนี้ ฉันเลยกะว่าจะให้รางวัลกับคุณเสียหน่อยก็เท่านั้นเอง ไม่ได้นะ ในป่าในเขาเราไม่ควรทำแบบนี้ โธ่ใครจะมาเห็นเราล่ะคะคุณ ฉันพาคุณเดินแยกจากกลุ่มมาก็เพราะเหตุนี้แหละ เรามาสนุกกันเถอะค่ะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศด้วย ผมไม่ได้กลัวคนอื่นมาเห็นนะเพชร แต่ทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการลบหลู่สถานที่ คุณนี่ก็งมงายไปได้ ถ้าอย่างนั้นเวลาที่พวกคนป่าจะมีลูกกัน เขาไม่โดนเจ้าป่าเจ้าเขาหักคอตายไปแล้วหรือไง ถึงจะเป็นคนป่า แต่พวกนั้นเขาก็มีอะไรกันในบ้านของเขา ไม่ได้ออกมาประเจิดประเจ้อกันกลางแจ้งแบบนี้ อีกอย่างพรานดำเขาก็เตือนแล้วว่าให้สำรวมกิริยาด้วย แช่ น่าเบื่อนักเชียว อย่างน้อยก็อายผีสางเทวดาบ้าง เอาหน้า เอาไว้ไปถึงที่พักเมื่อไร ผมจะจัดหนักตามใจคุณเต็มที่เลย ฉันคงไม่ได้มีอารมณ์ไปจนถึงตอนนั้นหรอก
หญิงสาวผละตัวจากสามีแล้วเดินกลับขึ้นไปบนฝั่งอย่างไม่สบอารมณ์ แต่ทันใดนั้นพรชัยก็รีบเรียกภรรยาเอาไว้ด้วยความตกใจ
เพชรหยุดก่อน ไม่ต้องมาเรียกซะให้ยากเลย เพชร คุณต้องหยุดเดินอยู่นี่เลยเดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณอยู่นิ่งๆนะ
พรชัยพูดพลางเร่งฝีเท้าย่ำฝ่ากระแสน้ำไปหาเธอ
คุณจะมาเล่นมุกตลกอะไรกับฉันอีกมันไม่ขำหรอกนะ
ยังไม่ทันที่เพชรรีจะทันได้พูดอะไรต่อ หญิงสาวก็ต้องส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ หน้าของเธอซีดเผือก เมื่อมองเห็นสิ่งมีชีวิตสีดำขนาดใหญ่กำลังเกาะแน่นอยู่บนขาขาวนวลของเธอ
นี่มันอะไรกันคุณมาช่วยฉันเร็วๆสิมาเอามันออกไปทีอี
ปลิงควายที่มีขนาดตัวใหญ่พอๆกับแขนเด็กสามขวบ ฝังฟันอันแหลมคมเพื่อสูบกินเลือดของเหยื่อในทันที หญิงสาวเพิ่งจะมารู้ตัวว่าถูกมันเกาะติดแน่นอยู่บนขาและไม่สามารถสะบัดให้หลุดออกไปได้
ผมมาแล้วคุณทำใจดีๆไว้นะ
พรชัยรีบมาประคองตัวภรรยาสาวที่ทำท่าคล้ายจะเป็นลมให้นั่งลงบนโขดหินแถวนั้น ก่อนจะหยิบมีดพกขึ้นมา ใช้มันวางนาบไว้กับขาบริเวณน่องของเพชรรี และค่อยแซะแซะดันดันที่ปากของมันเบาๆไปเรื่อยๆ จนมันยอมปล่อยตัวเองหลุดออกไป จากนั้นเขาก็เอายาเส้นจากบุหรี่ในกระเป๋าเสื้อ มาขยี้และโปะลงบนแผลของภรรยาสาว
เอาบุหรี่มาโปะที่ขาฉันทำไมคะคุณเดี๋ยวเชื้อโรคก็เข้าหรอก
ปลิงมันกัดคุณน้ำลายของมันทำให้เลือดไม่หยุดไหล นิโคตินจากบุหรี่มีผลทำให้เลือดแข็งตัว เราต้องห้ามเลือดด้วยวิธีนี้ เพราะผมคงไม่สามารถไปหาพวกใบสาบเสือมาห้ามเลือดให้คุณในตอนนี้ได้หรอกนะ คนพอมีความรู้ในการเดินป่ารีบอธิบาย
ว้าย แล้วนั่นมันยังไม่ตาย รีบฆ่ามันสิคะคุณ
เพชรีตัวสั่นเทาโผเข้ากอดสามี พอเห็นเช่นนั้น พรชัยก็ผละตัวออกจากหญิงสาว และฉวยมีดพกปลายแหลมเล่มเดียวที่พกติดตัวมาเสียบทะลุตัวมันและปักตรึงเอาไว้บนพื้นดินก่อนที่มันจะคืบคลานหนีลงน้ำ
อี น่าขยะแขยงชะมัดเลย
ผมไม่เคยเห็นปลิงควายตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ชายหนุ่มไม่รอช้า หยิบเศษกิ่งไม้แห้ง และใบไม้แถวนั้นมาสุมเป็นกองตรงมีดที่เสียบเจ้าปลิงยักษ์นั่นเอาไว้ไม่ให้หนีไป ก่อนจะหยิบกระป๋องน้ำมันไฟแช็กออกมาเทราดลงไปแล้วจุดไฟเผามันสดๆกองไฟลุกโชนขึ้นมา เจ้าสัตว์โชคร้ายดิ้นเร่าเพราะความร้อนจากเปลวไฟกำลังแผดเผามันทั้งเป็น โดยไม่สามารถหนีไปไหนได้ ผิวหนังของมันเริ่มสุก แห้ง และปริแตกออกมา ของเหลวสีดำสนิทคล้ายเลือดไหลออกมาแล้วระเหยไปด้วยความร้อน ทันใดนั้นก็มีเสียงฟ้าผ่าลงมา ฟ้าที่เคยสว่างกลับมืดลงอย่างน่าใจหาย เสียงหวีดหวิวของลมดังระงมมาจากทั่วทุกทิศ ท้องฟ้าแลบแปรปราบ ลมกันโชกแรงมาจากทุกสารทิศอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณ
ผมก็ไม่รู้แต่เรารีบกลับไปสมทบกับพวกนั้นเถอะเร็วเข้า พรชัยรีบดึงมีดเก็บเข้าฝัก พร้อมกับรีบฉุดมือให้เพชรีลุกขึ้นยืน และเดินจ้ำฝ่าดงไม้ออกไปจนถึงจุดที่ทุกคนรออยู่ด้วยความรวดเร็ว นี่พวกคุณไปไหนกันมากันครับเนี่ย เจษฎาร้องถาม
ขอโทษที พอดีเล่นน้ำกันเพลินไปหน่อย
เพชรีทำเสียงอ่อย ยามเห็นสายตาทุกคู่จ้องมาที่เธอและสามี หวังว่าพวกคุณคงไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีมาใช่ไหม พรานดำมองด้วยตาดุๆคล้ายกับจะจับผิด คนมีชนักติดหลัง เลยรีบตีหน้ากลบเกลื่อนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เปล่าเลย เราไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วรอช้าไม่ได้แล้วพวกเราทุกคนต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ คำบอกกล่าวของพรานดำทำให้คณะเดินทางหันมองหน้ากันด้วยความตกใจ ทำไมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับคเชนถามด้วยความสงสัย ขณะเร่งฝีเท้าเดินตามทุกคนไป ป่าแห่งนี้กำลังโกรธมาก ถ้าไม่อยากเป็นผีเฝ้าป่าก็ไม่ต้องพูดมากแล้วรีบตามผมมา พรานดำบอกพลางหยิบปืนลูกซองขึ้นมา และวิ่งนำทางไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว ท่ามกลางความโกลาหล คนทั้งแปดรีบวิ่งเข้าป่าด้วยความรวดเร็ว บรรยากาศโดยรอบดูมืดลงทั้งที่ยังไม่ถึงบ่ายสามโมงเย็นเลยแท้ๆ เจษฎารีบคว้ากระบอกไฟฉายที่เสียบไว้ในกระเป๋าออกมาใช้เพื่อส่องดู แต่ดูเหมือนว่าพรานเฒ่าไม่จำเป็นต้องใช้มัน ก็สามารถวิ่งไปตามเส้นทางที่ยากจะมองเห็นได้ ทันใดนั้น หนทางข้างหน้าก็เกิดหมอกควันปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่ พร้อมกับมีเสียงหวีดร้องโหยหวนของอะไรบางอย่างดังไล่มาจากทางด้านหลัง จนชาวคณะแต่ละคนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยความสงสัยห้อยกับโหนที่อยู่รั้งท้ายจึงหยุดดู แต่ก็ถูกเสียงพรานดำตวาดดังลั่น ถ้าไม่อยากตาย อย่าหยุดวิ่งเด็ดขาด
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย และไอ้หมอกควันพวกนี้มาจากไหนกัน
พรชัยหันมองดูกลุ่มหมอกควันสีขาวที่กำลังโอบล้อมทุกๆคนเอาไว้จนแทบจะมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้า ไม่ต้องสนใจเรื่องนี้หรอก จงรู้แค่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ดูวันพรุ่งนี้ ก็รีบวิ่งเข้าไปในหมอกนี่ให้เร็วที่สุด และเกาะกลุ่มกันไว้ให้ดีอย่าให้หลง ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องตกเป็นอาหารของพวกมัน นิยายยังไม่จบ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ